ตู้แนว วันนี้จิ้วเหม่งจะมาช่วยพี่เอทำงานครับผม
ช่วยหรือป่วนก็ไม่รู้อะนะ
นี่ไงช่วยถูอยู่นี่ไงอะ
บ้านเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติ ปราศจากสารเคมี เพราะกลัวว่าเด็กๆจะไปเลียแล้วอันตราย อย่างน้ำยาถูพื้นเนี่ยเราใช้ Pepper Standard เพราะทำมาจากน้ำหมักสับปะรดสามารถทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิวเลย หินแกรนิตกระเบื้องหรือโต๊ะหินอ่อนของพวกเรา กลิ่นหอมมาจากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติ
เหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย
ทุ่งลาเวนเดอร์ก็มา สะอาดและไม่เหนอะเท้าด้วย ช่วยขจัดคราบสกปรกบนพื้นได้ง่ายมาก ที่สำคัญคือผ่านการทดสอบการระคายเคืองและการแพ้จากแพทย์ผิวหนังด้วยนะ ถูพื้นแล้วเราก็มาเช็ดโต๊ะหินอ่อนกัน
เดี๋ยวจิ้วเหม่งเอาผ้าไปให้เอ
โหยวันนี้ขยันจังเลย
ให้ก็พี่เอบอกว่าจะให้กินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอะ
ไม่มีนะหมูกระทะ
เฮ้ยจิ้วเหม่งโดนหลอกเหรอไปดีกว่าไม่ช่วยแล้ว
โต๊ะหินอ่อนเนี่ยแป้นจะใช้ multi purpose cleaner พอเช็ดปุ๊บเนี่ยคราบเหนียวเหนียวหายหมดเลยจ้า เช็ดได้ทั้งพื้นหินอ่อนและอะคริลิกเลยนะ สะดวกมากๆเลย
เฮ้ยทำไมพี่เอเช็ดนานอย่างเงี้ยเป็นจิ้วเหม่งทำนะเสร็จไปแล้ว
มาบ่นดีนักมาทำเองเลยมา
เฮ้ยแล้วทำยังไงอะ
ไหนบอกทำแป๊บเดียวเสร็จ
ก็บ่นไปไงแหละ เฮ้ยพรบคุ้มครองสัตว์ต้องเข้าแล้ว
อ่ะ ไปเช็ดกระจกด้วยเอาให้พี่เอแล้ว
ให้หรือไม่ให้ดีนะ ให้ก็ได้
สเปรย์ตัวเดียวเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย คุ้มมากๆเลยจ้า
จิ้วเหม่งแนะนำเลย Pepper Standard วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย